สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับลูกอม นะครับลูกอมเป็นลูกอมว่านร้อยแปดนะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ก็ลูกอมชุดนี้นะครับก็ ส่วนตัวผมผมก็ชื่นชอบมากๆนะครับ นะครับก็จะมีมวลสารที่เป็นมงคลของหลวงปู่ผสมลงไปด้วยนะครับแต่เรามาส่องดูเนื้อหากัน เลยนะครับนี่ครับ ภาพชัดไม่ชัดยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับก็จะมี เกศานะครับ ก้อนขาวๆนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ ว่านก็ สวยงามมากครับว่านนะครับก็จะมีเศษจีวรนะครับมีเศษจีวรแล้วก็ จะพบเจอพลอยเสกนะครับ ผสมลงไปด้วยนะครับเป็นพลอยโขกนะครับ แล้วก็จะมีฝังนี่ครับตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดคู่ชีวิตนะครับ นะครับเป็นลูกอมชุดที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับผมชอบพระ เครื่องแล้วก็พวก เนื้อหาแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับส่วนตัวผมผมชอบพวกเนื้อว่านๆอยู่แล้วด้วยนะครับ นะครับก็ตรงนะครับตรงใจเลยนะครับตรงใจเลยแล้วก็หลวงปู่ หลวงปู่เองก็เป็นหมอยาด้วยนะครับเป็นหมอยาด้วยนะครับเรื่องว่านเรื่องยาอะไรพวกนี้ ท่านก็จะเก่งอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก้อน ก้อนชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยก็จะมีเป็นบางเม็ดนะครับก็จะมีเป็นบางเม็ดบางเม็ดก็มีบางเม็ดก็ไม่มีนะครับแต่ ที่สำคัญก็คือจีวรนะครับพลอยเสกเกศาตะกรุดนี้ต้องมีทุกเม็ดนะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูลักษณะของเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆนี่ครับ นี่ครับ เราเราเรารับชมกันไปเรื่อยๆนะครับรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับส่วน พระ นะครับที่ผมทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะก็เป็นลังเดียวกันนะครับเป็นลังเดียวกันครับ กับลูกอมที่ผม นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนี่แหละครับ เป็นลังเดียวกันนะครับ นี่ครับสวยงามครับชัดเจนครับนี่เกศานะครับ นะครับ นี่ครับความเป็นเนื้อว่านนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ ครับ อันนี้ก็จะชิ้นใหญ่หน่อยนะครับเป็นชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะครับผมก็ แบ่งปันออกมานะครับทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับได้รับชม นะครับ ถ้า ชอบนะครับก็กดไลค์นะครับกดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ